ทำเลใจกลางเมือง ออกแบบสวยน่าอยู่ ราคาสุดพิเศษหาไม่ได้แล้วนะคะ บ้านเดี่ยว สอง ชั้นหลังนี้ใหม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ในซอยสุขุมวิท ห้าสิบ เนื้อที่ ห้าสิบแปด ตารางวา พื้นที่ใช้สอยรวม สองร้อยสี่สิบสาม ตารางเมตร มีบ้าน สอง หลัง ทั้งหมดมี สอง ห้องรับแขก หก ห้องนอน หก ห้องน้ำ สอง ห้องครัว หนึ่ง ระเบียง สอง ที่จอดรถในบ้าน มีพื้นที่สวนหน้าบ้านและข้างบ้าน ที่ตั้ง ซอยหมู่บ้านพรประดิษฐ์ ซอยสุขุมวิท ห้าสิบ แขวงพระโขนง เขตคลองเตย กรุงเทพมหานคร ทำเลดีเยี่ยม การเดินทางสะดวก ใกล้ทางด่วนด่านอาจนรงค์หนึ่ง สถานที่ใกล้เคียง รถไฟฟ้าสายสีเขียวสถานีอ่อนนุช ศูนย์การค้าสุขุมวิท ห้าสิบ โลตัสบิ๊กซีอ่อนนุช ตลาดอ่อนนุช ตลาดพระโขนง เกตเวย์เอกมัย เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ เอ็มควอเทีย เอ็มโพเรียม บ้านเดี่ยวใหม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซอยสุขุมวิท ห้าสิบ หลังนี้ เหมาะแก่การใช้ชีวิตกลางเมืองอย่างยิ่ง ทำเลดี ราคาดี เหมาะมากสำหรับคนพิเศษอย่างคุณ
หากใครเห็นคลิปนี้แล้วสนใจ อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะ